สวัสดีครับวันนี้เราพบกันอีกแล้วครับกับ OldBear Channel กับผม OldBear นะครับวันนี้เราก็มาเล่น Overwatch ไก่กาปาจิงโกะเหมือนเดิมครับ แต่ว่าวันนี้เราจะมีคนมาเล่นด้วยคนหนึ่งนะครับแต่ถ้ามีคำพูดที่ไม่สุภาพก็ ควร ไม่ควรทำตามนะครับแล้วก็ไม่ควรนำไปใช้แต่อันนี้เป็นเป็นแบบพูดกับเพื่อนแบบเอออะไรเงี้ยนะครับก็ ต้องขออภัยด้วยที่พูดจาไม่สุภาพนะครับ กวนตีให้ละ กันเลย
No one can hide from my sight.
Enemy turret sighted.
ป้อมแม่งอีกแล้วเออ
อันตีสวยอยู่อันตีสวยอยู่
Enemy turret ahead. Enemy turret destroyed. Tactical visor activated. I love the smell of pulse munitions in the morning.
อ้าวหมดแล้วก็ยึดที่ดิเฮียเอาเฮียอะไร กัน
My ultimate is charging.
I'm taking the objective. Anyone else want some?
แอนแล้วเชฟเดอะเกมต้องให้กูแล้วล่ะ
Do you
I'm on the objective.
มันอันตีหาโซอันตีถอยมาถอยมาหาโซอันตี มีคนตายวะ
In range of the objective. Form up on me.
Objective A captured. Escort the payload.
Let's keep the payload moving.
Ever get that feeling deja vu?
Enemy turret destroyed.
อะไรมันขวางอยู่วะ ใครมันอันติวะ มึงใช่ไหม มึงใช่ไหม กูเห็นนะมึง
Payload en route.
Enemy turret down.
ไอ้สัตว์เอ้ย
หวยเอ้ยทีเดียวเอง เฮียเบิร์ดอันติได้เฮียมา
แม่งล้อไม่ไปไหนเลยอะปิงขึ้นอะ
ล้อไปไปหน้ากูหน่อยนึงอะแล้วก็ระเบิดไอ้สัส
Here I am.
ไม่เล่นแล้ววินโดวินโดเมกงเมเกอร์ จังซี่มันตองทอนจังซี่มันตองทอน
I will
แฟชั่นนั่งอยู่บนรถระวังด้วย กำลังกำลังวิ่งไป
ฆ่าให้
กูฆ่าให้อ้าวเฮียแย่งกูฆ่าอีก
Moving the payload. Fall in behind me.
เป็ด
Clearing the area.
อะไรคะ เอากับพี่เหรอคะตกตกหลุมตายไปจ้ะ
Right on time.
The payload is approaching its destination.
เฮ้ยดัน payload อีดอก
Tactical visor activated.
เอาใครเอาวันดีเก่งจิ มึงทำอะไรอ่ะ เอาแบทชั่นจ้า เอาแบทชั่นจ้าตายจ้าอันติทำพี่อะไรจ้า
Everyone heal up.
ฟาร่าโคตร โอ พี สวยสวย โอ้โหเฮ้ยเอ้ยมันดึงกูลงมาวะเย็ดเป็ด
มึงฆ่าแบทชั่นสักทีที่ที่มันไม่ไหว
Back in action.
เออ
จริงๆว่ะ
กูจะฆ่าเข้าไปฆ่าแล้วเนี่ย แต่พวกมึงผัดกันไปตายอะ มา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 กูจะไปฆ่าละ
I need healing.
เว้ย
Sixty seconds remaining.
Justice reigns from above.
แบชชั่นตายแล้วตายหมดแล้วเข้ามาเลย เข้ามาเลยให้ไว เลย
Let's keep the payload moving.
ชิบหายดองอันติอยู่ต้องนาน ไม่ได้ใช้สักที
มึงดองเหี้ย
กูจะไปใช้กูตายตลอดเลยกูโคตรเซ็ง เอาให้จบจบไปเลย แบชชั่นซ้าย
ปีตกอีตกตึกตาย กำลังไฟลุกเลยสัตว์
Thirty seconds remaining.
Get back.
แบชชั่นตายละกูยิงตายให้ละ ที่เหลือก็อยู่ที่พวกมึงแล้วแม่งมันยิงกูแจะแจะแจะอยู่ข้างบนไหนสัตว์เฮ้ยเดี๋ยว overtime หมด หายละ กูเข้ามาต่อ overtime แล้ว เร็ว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 
ลองปรับ อยู่ไกลแบบ
แพ้
Play of the game.
นะโหได้แล้วต้องได้แล้วล่ะ
หนักใจเว้ย
เหมาะกับไอ้นี่สุดแล้วแท้งอ่ะ <laughs>
กูเล่นแทงแล้ว damage
คอร์ส เทพเจ้า
damage damage สามตัวมันไม่ใช่ไงเออถ้าแบบ ถ้าแบบที่เล่นเมื่อวานอ่ะเออมันยังพอหน้าแทงให้ไง เห็นแล้วพี่อ่ะ อ่ะเดี๋ยวลองเล่นแทงดูอ่ะ
เชื่อกู
หนักใจเว้ย เฮ้ยเบิร์ดเลิกเล่นป่ะสัตว์
Justice will be done.
ทำไมวะ
โอ้ยเล่นแต่แทงไอ้ที่โดนของเคาน์เตอร์ขี้แตกหมด
I'll feel that in the morning.
กำยำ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 ไปล่อมันหน้าฐานเลยสัตว์ชนให้ขี้แตกเลยมึง ออกมาให้ไว มุมนี้เลยมุมนี้เลยกำลังเด พุ่งยาวไปนู่นมึงจะมึงจะลิงก์สายให้มันเห็นว่าคุยอยู่ตรงนี้ทำเหี้ยอะไร
<laughs>
นะยังอีกยังอีกยังดื้ออีก
That's resources
ไอ้เหี้ยออกมาเดี๋ยวมันเห็นกู
อยู่ตรงนี้นะ
ไป
มีคนอยู่ตรงนี้นะ
มึงก็มายืนมุมเดียวกูเข้ามาข้างในนี่เดี๋ยวมันเห็น
Five,
มึงดูมึงดู
ขออีกทีนึง
มึงดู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 
กูไปแล้ว
Attackers incoming.
ไว้
Defend objective
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น <laughs> อู้ตายตายมึงตายกูเนี่ยตายสัตว์ไม่ใช่มันกูจะตาย ใจเย็นพี่ใจเย็นพี่ พี่ โดดมาทำไมฮะใครให้มึงกระโดดมาฮะใครให้มึงกระโดดมาใครใครให้มึงกระโดดมาฮะ อันติแม่งเลยตอนนี้แหละอันติเลย <laughs> งัดหน้าฐานแม่งไอ้สัตว์หน้าโอ้โหแล้วพวกมึงหายหัวไปไหนกันหมดวะ <laughs>
มาที่ดีมึงจะไปอยู่ตรงนั้นทำไม ยุทธศาสตร์ไม่โอเค
ไอ้เบิร์ดไปไหนวะ
จะเล็กพวกเขาอ่ะ เอาเหี้ยพังไอ้สัตว์
Let's get started.
Helden sterben nicht.
มึงจะชุบมาทำไมมึงชุบมาทำไมไม่ต้องชุบไม่ต้องชุบแล้วไม่ต้องชุบแล้ว พี่ไม่ต้องการคำว่าชุบ
Such potential.
ไม่เดไม่เดช่วยด้วย น่าน่าหานโซเปรี้ยวนะเราเนี่ยฮะ เฮ้ยโอ้โหเย็ดเป็ดเบี่ยงซ้ายก่อนสี่ข้างทะลอก เฮ้ยโอ้โหคิงคองมันอันติวะไปแล้วพี่ไปแล้ว พี่หนีก่อน เออใครตายตายช่างแม่ง กูต้องการฮิลลิ่งว่ะ สวัสดีน้องเมอร์ซี่สวัสดีน้องเมอร์ซี่ สวัสดีน้องเมอร์ซี่มาทำไมพี่หา
ติกูได้ช้าไป
ได้ ulti อีกแล้วเนี่ย ได้ ulti อีกแล้ว
เฮ้ยยื้อไปก่อนยื้อไปก่อน
ยื้ออยู่นี่ไง
ข้างหลัง
ข้างหน้าข้างหน้ามัน damage เยอะว่ะวะ มึงเอากับพี่เหรอฮะมึงอะ เปรี้ยวเหรอไอสัตว์
Heroes never die.
โหเจ็บว่ะเจ็บเจ็บมาก
Come get your armor.
ป่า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 วิ่งเข้าไปให้เขายิงชัดๆกูเนี่ย เบิร์ดกูมาลดพลังแล้ววะฮิวกูทีลดพลังไปเยอะแล้ว ไอ้เหี้ยท่านี้ไม่เอา ขวามาขวามาเยอะ ถอยมาเบิร์ด ไอชิบหาย
Heroes never die.
เฮ้ยจังแรดอันติวะ โหพวกมึงเต็มอิ่มกันเลยนี่ว่า เบิร์ดกูต้องการฮิวอย่างเร่งด่วนวะ กูกำลังไปช่วยเบิร์ด
แม่
You're ready to do some damage.
กูกำลังปกป้องป้อมมึงอยู่ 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 มึงจะช็อตกูหาพี่มึงละไอสัตว์ กูกำลังปกป้องอยู่
เดี๋ยวพี่ลิงไอ้สัส
โอ้หลังแตกหลังแตกชีวิตมันเศร้าไอ้เหี้ย
Get on the objective.
พี่มาช่วยแล้วอย่าไปกลัว
Heroes never die.
ข้างในบ้านเยอะเหลือเกิน อ่ะยืนกันให้ยิงมันดิรอคุยแล้ว
โอเคโอเค
เออปล่อยเพื่อนเราตายเบิร์ด
เฮียมันโหมันเนียนว่ะ
มันเนียมอยู่ในรูไหนเฮีย
Behind you.
ห้องกูพัง
อย่าให้กูเดินไปถึงนะไอสัตว์กูเดินไปถึงมึงตายนะ กูยืนอยู่ในรูวะยิงกูให้สบายใจ ไอสัตว์
เฮ้ย ยายายา
ยิงกูให้สบายใจ มึงจะเอากูเหรอฮะ จะเอากูเหรอฮะ เฮ้ยมึงถึงขั้นนั้นตีกูเลยเหรอวะถ้าไม่อยากเล่นเกมยาว สองยี่สิบวิกันให้ได้สัตว์ อันตีไปแล้วด้วย ยายาวิ่งเข้าไปเลยวิ่งเข้าไปเลยยาไปคัดก้อนไปคัดก้อนเร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว คัดอยู่คัดอยู่เร็ว
Ten seconds
กูคัดอยู่ไอ้เหี้ยเข้ามาดิ
Heroes never die.
กูไม่ให้เว้ย กูไม่ให้กูไม่ให้เว้ย กูไม่ให้เว้ย จีจีเว้ย
มันสั่น
ดีนะกูเดินเข้าไปทันไอสัตว์ กูว่ากูได้วะ โทษโทษโทษ
ว่าจังแรงจังแรงมันอ่ะ ได้
Play of the game.
น่ะกูว่าอะไรเห็นปะ
ที่มันฆ่ามึงสองสามคนนะตรงเนี้ยนะ
Heroes never die.
ที่พุ่งไปข้างหลังอะนะกูว่าแล้วที่พุ่งไปข้างหลังเนี่ย
เออเนี่ยตรงนี้เลย
เนี่ยตรงนี้เลยเนี่ย
ตัด ปีชีพกับมันนะอย่านะ นะปีชีพ
ขอบคุณที่ตามรับชมกับ OldBear Channel นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ